สวัสดีนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อในหน่วยที่สาม เรื่องการตรวจนับและตีราคาสินค้าคงเหลือในวันสิ้นงวดบัญชี ซึ่งเราเรียนไปแล้วว่ามันมีวิธีการตรวจนับตีราคาสินค้าคงเหลือได้สามวิธี ก็คืออันที่หนึ่งวิธีราคาทุน ซึ่งเราเรียนไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาดูวิธีที่สองก็คือการตีราคาสินค้าคงเหลือด้วยราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่ได้รับ แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งจะต่ำกว่า ซึ่งวิธีนี้ เราใช้หลักความระมัดระวังนะ ก็คือไม่ผลักภาระผลขาดทุนไปให้งวดบัญชีอื่น ซึ่งการเปรียบเทียบราคาทุนกับมูลค่าสุทธิที่ได้รับ เราก็มาดูคำว่ามูลค่าสุทธิที่ได้รับหมายถึงอะไร มูลค่าสุทธิที่ได้รับก็คือจำนวนเงินที่คาดว่าจะได้รับจากการขายสินค้าหลังจากหักต้นทุนส่วนเพิ่มและค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็น ซึ่งการเปรียบเทียบราคาทุนกับมูลค่าสุทธิที่ได้รับมีวิธีการเปรียบเทียบได้สามวิธี อันที่หนึ่งก็คือเปรียบเทียบราคาทุนและมูลค่าสุทธิที่ได้รับของสินค้าแต่ละรายการอันที่สองก็คือเปรียบเทียบราคาทุนและมูลค่าสุทธิที่ได้รับของสินค้าแต่ละจำพวกหรือแต่ละแผนก อันที่สามเปรียบเทียบราคาทุนและมูลค่าสุทธิที่ได้รับของสินค้าด้วยยอดรวมทั้งหมด เราก็มาดูตัวอย่าง อันที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบราคาทุนเนี่ยกับมูลค่าสุทธิที่ได้รับของสินค้าแต่ละประเภทนักเรียนก็ดูหนังสือประกอบไปด้วยก็ได้นะ โจทย์มันจะอยู่ในหน้าที่นี่ครูไม่ได้เอาโจทย์มา โจทย์ก็จะอยู่ในหนังสือหน้าห้าสิบแปดของเธอ ตัวอย่างที่เก้าร้านดอกแก้วมีสินค้าคงเหลือสามประเภทก็คือแผนกกีฬา ก็จะมีอยู่สินค้าอยู่สามอย่าง เสื้อกีฬากางเกงกีฬารองเท้ากีฬาแผนกสตรีก็มีสินค้าอยู่สามอย่างเหมือนกัน เสื้อทำงานกระโปรง เสื้อชั้นใน ต่อไปแผนกบุรุษก็มีอยู่สามเหมือนกัน เสื้อยืดกางเกงรองเท้า โจทย์ก็ให้จำนวนหน่วยที่เหลือมา อันนี้โจทย์ให้มา เสร็จแล้วราคาทุนต่อหน่วย โจทย์ให้มา เสร็จแล้วราคาขายต่อหน่วย โจทย์ก็ให้มา อันนี้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น โจทย์ก็จะให้มา โจทย์ให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้เราก็เอาข้อมูลที่โจทย์ให้มาใส่ลงในตาราง ลอกมาจากโจทย์ลอกมาจากโจทย์ เสร็จแล้วเราก็มาหามูลค่าสุทธิที่ได้รับ ซึ่งมูลค่าสุทธิที่ได้รับก็คือเอาราคาขายหักค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการขายก็คือเอาช่องที่สามกับช่องที่สี่ลบกันก็จะเป็นมูลค่าสุทธิที่ได้รับในช่องที่ห้า ร้อยแปดสิบก็คือเอาสองร้อยเจ็ดสิบกับเก้าสิบลบกัน อันนี้สองร้อยลบสามสิบก็เป็นมูลค่าสุทธิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสามสิบลบหกสิบก็เป็นมูลค่าสุทธิที่ได้รับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปอันนี้สองร้อยแปดสิบลบห้าสิบก็จะเป็นสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบลบเจ็ดสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบลบหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยยี่สิบลบแปดสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบลบหกสิบเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบ สามร้อยลบ แปดสิบก็จะได้สองร้อยยี่สิบ อันนี้คือราคามูลค่าสุทธิที่ได้รับ ช่องที่สองนี่คือราคาทุน เพราะฉะนั้นเราก็มาหาจำนวนเงินรวมของราคาทุนกับมูลค่าสุทธิที่ได้รับ ก็คือเอาหน่วยที่เหลือคูณเข้าไป ราคาทุน เธอก็ดูราคาทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบ หน่วยที่เหลือเก้าสิบ เอาสองตัวนี้คูณกันก็จะเป็นราคาทุนของสินค้าชนิดนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย มูลค่าสุทธิที่ได้รับก็คือเอาหน่วยที่เหลือเก้าสิบ คูณช่องที่ห้านี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย ต่อไปตัวที่สองกางเกงกีฬา เธอก็หกสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบก็จะเป็นราคาทุน เก้าพันหกร้อย เสร็จแล้วมูลค่าสุทธิก็เอาหน่วยที่เหลือหกสิบคูณช่องที่ห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน รองเท้ากีฬาก็เอาแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบจำนวนหน่วยกับราคาทุนต่อหน่วย ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ราคามูลค่าสุทธิ ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอามาคูณหน่วยที่มีก็คือแปดสิบ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ต่อไปก็เหมือนกันอันนี้เจ็ดสิบห้าคูณสองร้อยยี่สิบเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เจ็ดสิบห้าคูณมูลค่าสุทธิสองร้อยสามสิบเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้เอาแปดสิบคูณราคาทุนหนึ่งร้อยเก้าสิบก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย อันนี้เอาแปดสิบคูณช่องที่ห้าคือมูลค่าสุทธิที่ได้รับหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย อันนี้เอาหกสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน อันนี้หกสิบคูณช่องที่ห้ามูลค่าสุทธิหนึ่งร้อยแปดสิบก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ต่อไปเสื้อยืดก็เก้าสิบห้าหน่วยที่เหลือคูณราคาทุนหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ต่อไปราคามูลค่าสุทธิคิดเหมือนเดิมเอาเก้าสิบห้าคูณช่องที่ห้านี้หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย กางเกงหนึ่งร้อยแปด สิบราคาต่อหน่วยคูณหน่วยที่เหลือแปดสิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ราคามูลค่าสุทธิก็เหมือนกันเอาหน่วยที่เหลือแปดสิบคูณช่องที่ห้านี้หนึ่งร้อยเก้าสิบก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย รองเท้าเหลือเจ็ดสิบราคาทุนสองร้อยสามสิบคูณกันเป็นราคาทุน รวม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย มูลค่าสุทธิก็เอาเจ็ดสิบคูณช่องที่ห้า สองร้อยยี่สิบก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย อันนี้เธอก็เอาสองช่องนี้มาเปรียบเทียบกันว่าอันไหนต่ำเธอก็ดึงตัวนั้นมาอันนี้ หมื่นเจ็ด กับ หมื่นหก ตัวที่ต่ำคือ หมื่นหก เธอก็ดึงมา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย เก้าพันหก กับ หมื่นสองร้อย ตัวที่น้อยคือ เก้าพันหก ดึงมา เก้าพันหก อันนี้ หมื่นสี่ กับ หมื่นสาม ตัวที่น้อยคือ หมื่นสาม ดึงมา นี้ หมื่นหก กับ หมื่นเจ็ด ตัวที่น้อยคือ หมื่นหก เธอก็เอา หมื่นหก มาใส่ หมื่นห้า กับ หมื่นสี่ ตัวที่น้อยคือ หมื่นสี่ ดึงมา หมื่นสองร้อย กับ หมื่นแปดร้อย ตัวที่น้อยคือ หมื่นสองร้อย เอามาใส่ หมื่นสี่ กับ หมื่นสาม ตัวที่น้อยคือ หมื่นสามสามร้อย ดึงมา หมื่นสี่ กับ หมื่นห้า ตัวที่น้อยคือ หมื่นสี่ ดึงมา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย หมื่นหก กับ หมื่นห้า ตัวที่น้อยคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย ดึงมา เมื่อเลือกตัวที่ต่ำ กว่ามาใส่ได้แล้วก็เอาทั้งหมดเนี้ย รวมกัน ก็จะได้ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย ก็จะได้ว่าถ้าเราเปรียบเทียบแต่ละรายการ ก็จะได้เท่านี้ ต่อไปเราจะเปรียบเทียบเป็นแผนก มันจะมีทั้งหมดกี่แผนก สามแผนก เนี่ยวิธีการคิดก็เหมือนเดิมตัวเลขเดิมเหมือนกันหมด แต่เราจะต้องมารวมแผนก เพราะแผนกเนี้ยรวมกันราคาทุนเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ราคามูลค่าสุทธิเป็น สี่หมื่น เราก็ดึงตัวที่ต่ำมาก็คือ สี่หมื่น ต่อไปแผนกเสื้อสตรี อันนี้เหมือนเดิม เหมือนตารางเดิม เอาจำนวนเงินมาทำไมกัน บวกกันก็จะเป็นราคาทุน สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บวกกันเป็นราคามูลค่าสุทธิ สี่หมื่นสองพัน อันไหนน้อย สี่หมื่นหนึ่งพัน ดึงมา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แผนกบุรุษ เธอก็เอาราคาทุนบวกกันได้ สี่หมื่นสี่ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ราคามูลค่าสุทธิ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย เธอก็ดึงตัวที่ต่ำมาคือ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นแผนก เธอก็เอาที่ดึงมาสามแผนกนี้บวกกัน ก็จะได้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่ได้รับเป็นแผนกก็จะได้ยอดนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อย ต่อไปอันนี้เปรียบเทียบด้วยยอดรวมทั้งหมด ก็เหมือนเดิมเนี่ยตัวเลขเดิมทั้งนั้นเลย แต่เวลารวมเธอก็รวมทั้งหมดเลยทั้งสามแผนกสินค้ามีทั้งหมด เก้าชนิด เอาเก้าชนิดนี้ทำไมกันบวกกัน ก็จะเป็นยอดรวมของสินค้าทั้งหมดในราคาทุน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ราคามูลค่าสุทธิ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ อันไหนน้อย ก็คือตัวนี้ หนึ่งสองหกสามห้าศูนย์ เธอก็ดึงมา เพราะฉะนั้นก็จะสรุปว่าถ้าเราเปรียบเทียบราคาทุนกับมูลค่าสุทธิด้วยยอดรวมทั้งหมด ก็จะได้ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ได้ไหม มันก็ไม่ยากตารางเดิม แต่วิธีการคิดแล้วแต่เขาบอก เป็นแผนก แต่ละรายการ ก็จะมีสามวิธี ตอนนี้เราก็มาดู เมื่อเราคำนวณนะตามวิธีราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่ได้รับ และแต่วิธีใดจะต่ำกว่า เราก็สามารถเอาไอ้พวกนี้มาบันทึกบัญชี เอาสินค้าเหลือปลายปีมาบันทึกบัญชี ซึ่งการบันทึกบัญชีก็จะมีกี่วิธี สามวิธี ก็คือไม่บันทึกผลขาดทุนจากการตีราคาสินค้าลดลง ก็คือเอามูลค่าสุทธิที่ต่ำกว่ามาบันทึกเป็นสินค้าคงเหลือปลายปีเลย นะ อันที่สองก็คือบันทึกผลขาดทุนจากการตีราคาสินค้าลดลง ก็คือเราจะบันทึกเอาราคาทุนกับมูลค่าสุทธิมาลบกัน แล้วก็บันทึกสินค้าคงเหลือปลายปีในราคาทุน แล้วผลต่างก็จะบันทึกเป็นขาดทุนจากการตีราคาสินค้าลดลง วิธีที่สามการบันทึกผลขาดทุนโดยการตั้งประมาณการลดราคาของสินค้าที่ลดลง ก็เหมือนกัน แต่เขาไม่ใช้บัญชีผลขาดทุน แต่เขาจะใช้ผลต่าง ไว้ในบัญชีประมาณการลดราคาของสินค้าที่ลดลง นะ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ว่าจะบันทึกวิธีไหนก็ตามเนี่ย ผลสุดท้ายแล้วกำไรขาดทุนของแต่ละวิธีมันจะทำไมกันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะเลือกใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่เรา นะ แต่นี้มาดูวิธีสุดท้าย การตีราคาสินค้าคงเหลือด้วยวิธีประมาณราคา ซึ่งวิธีนี้มันก็จะมีอยู่กี่วิธีเนี่ยสองวิธีก็คือประมาณจากอัตรากำไรขั้นต้น กับประมาณจากราคาขายปลีก ซึ่งการคำนวณสินค้าคงเหลือตามวิธีนี้ มันใช้ในกรณีที่เราไม่สามารถเข้าไปนับสินค้าคงเหลือได้ เราก็ใช้วิธีประมาณเอา ซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะนำไปใช้ในกรณีที่ หนังสือเธอก็หน้าหกสิบห้านะ อันที่หนึ่งก็คือเมื่อสินค้าถูกทำลายหรือถูกไฟไหม้ และไม่มีรายละเอียดหรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับราคาทุนของสินค้าที่จะนำไปคำนวณหาสินค้าคงเหลือได้ เราไม่มีข้อมูลที่จะใช้ เราก็ใช้วิธีประมาณเอา ต่อไปอันที่สองเมื่อต้องการทราบสินค้าคงเหลือณวันใดวันหนึ่ง เพื่อจัดทำงบการเงินระหว่างงวด อันที่สามเพื่อต้องการทดสอบราคาสินค้าคงเหลือที่คำนวณได้ด้วยวิธีอื่น ว่าถูกต้องไหมก็เอาที่คำนวณได้ด้วยวิธีอื่นมาเปรียบเทียบกับวิธีประมาณราคา ถ้ามันได้ใกล้เคียงกันแสดงว่าทำไมถูกต้อง เอาเราก็มาดู วิธีแรก อันนี้ก็คือใช้วิธีอะไรคำนวณจากอัตรากำไรขั้นต้น มาใช้ในการคำนวณหาสินค้าคงเหลือปลายปี ซึ่งอัตรากำไรขั้นต้นที่เราเอามาใช้ในการคำนวณ เราก็ไปเอาข้อมูลจากการขายและต้นทุนขายในปี ก่อนๆเนี่ยในปีก่อนๆนะ อันนี้ปีสี่แปด อันนี้หัวครูมันเหลื่อมๆกันเนี่ย อันนี้ช่องแรกเป็นปีสี่แปด นี่เป็นปีสี่เก้า อันนี้เป็นปีห้าศูนย์ อันนี้เป็นยอดรวม หัวครูจะเบี้ยวไปหน่อย อ่ะ เธอก็รวมนี่ปีสี่แปด ขายแสนหนึ่ง ปีสี่เก้า แสนสี่ ปีห้าศูนย์ หนึ่งแสนแปดหมื่น รวมกันก็เป็นยอดขายทั้งหมด สี่แสนสอง เสร็จแล้วต้นทุนขายปีสี่แปด แปดหมื่น ปีสี่เก้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ปีห้าศูนย์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวมกันก็เป็นต้นทุนขายทั้งหมด สามแสนสามหมื่นหกพัน เธอก็เอาขาย สี่แสนสอง กับต้นทุนขาย สามแสนสามหมื่นหกพัน ลบกันจะเป็นกำไรขั้นต้น ของสามปีย้อนหลังได้ แปดหมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นเธอก็เอา แปดหมื่นสี่พัน มาหาว่าเป็นอัตรากำไรขั้นต้นกี่เปอร์เซ็นต์ของขาย หรือกี่เปอร์เซ็นต์ของทุน นะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของขายเธอก็เอา แปดหมื่นสี่พัน คูณร้อยเปอร์เซ็นต์มันคิดจากร้อยหารด้วย สี่แสนสองหมื่น ก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ดูในหนังสือของเธอในหน้าหกสิบหก ก็จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขาย แต่ถ้าเธอจะคิดเปอร์เซ็นต์ของทุนเธอก็เอาทุนมาเทียบ เธอก็เอา แปดหมื่นสี่พัน คูณร้อยหารด้วย สามแสนสามหมื่นหกพัน ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนแต่หน้าหกสิบหกนะ แต่นี้ก็จะมีข้อมูลที่จดให้ ก็จะมีสินค้าต้นปีซื้อค่าขนเข้าส่งคืนขายรับคืนให้คำนวณหาสินค้าคงเหลือปลายปีโดยใช้อัตรากำไรขั้นต้น นะเมื่อเรารู้ขายโจทย์ให้ขายมาใช่ไหม เธอก็เอากำไรขั้นต้นมาหัก เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนของขายที่เธอคิดได้ตะกี้นี้ เอาขายหักกำไรขั้นต้นจะได้ต้นทุนขาย พอเธอรู้ต้นทุนขายปุ๊บ ต้นทุนขายได้จากไหน ก็คือสินค้าต้นปีบวกซื้อหักปลายปีใช่ป่ะ สินค้าต้นปีบวกซื้อสุทธิหักปลายปีเป็นต้นทุนขายเธอจะหาปลายปีเธอเอาปลายปีย้ายมา ย้ายมาอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ต้นทุนขายย้ายไปอยู่ขวามือเป็นตัวหัก เธอก็จะได้ว่าสินค้าต้นปีบวกซื้อเป็นสินค้าที่มี หักต้นทุนขายก็จะได้เป็นสินค้าคงเหลือปลายปีเอาเราก็มาดู อันนี้ครูใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ของขายก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยเอากำไรขั้นต้นคูณร้อยหารขาย อันนี้อันนี้เป็น แปดหมื่นสี่พัน นะไม่ใช่ แปดแสนสี่พัน คูณร้อยหารขาย เราก็มาคำนวณ ตะกี้นี้ครูบอกว่าเอาขายนี่ขายหักกำไรขั้นต้นเป็นต้นทุนขายใช่ไหมพอได้ต้นทุนขายก็มาหักสินค้าที่มีไว้ขาย สินค้าที่มีไว้ขายได้จากไหนก็คือเอาสินค้าต้นปีที่โจทย์ให้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บวกซื้อทำให้เป็นสุทธิ ก็คือซื้อ โจทย์ให้มานะเนี่ย แสนห้า บวกค่าขนเข้าเท่าไหร่ สี่พันห้า ก็เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย หักส่งคืน สามพันแปด ก็จะเป็นซื้อสุทธิ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อย ไปบวกกับสินค้าต้นปีเป็นสินค้าที่มีทั้งหมด เธอเอาต้นทุนขายมาหักก็จะได้เป็นสินค้าปลายปี นะต้นทุนขายได้จากไหน ก็คือเอาขายทำให้เป็นสุทธิหักรับคืน ขายโจทย์ก็ให้มาหนึ่งเก้าห้ารับคืน สี่พันสองร้อย เป็นขายสุทธิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อย เสร็จแล้วเอามาหัก เอามาหักกำไรขั้นต้นกำไรขั้นต้นได้จากไหนเธอก็เอาขายคูณเปอร์เซ็นต์เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยี่สิบส่วนร้อย ได้ไหมเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของขายเธอลองเทียบสิ ก็คือขายร้อยกำไรยี่สิบ ถูกไหม ถ้าขายเท่านี้แสนเก้าหมื่นแปดร้อย ก็คือเอา ยี่สิบคูณแสนเก้าหมื่นแปดร้อยหารร้อย ก็จะได้เป็นกำไรขั้นต้น สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ พอได้กำไรเอาไปหักกับขายก็จะได้เป็นต้นทุนขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ ได้ต้นทุนขายไปหักกับสินค้าที่มีทั้งหมด ใช่ไหมที่เหลือ ก็คือสินค้าคงเหลือปลายปีมีเท่านี้ขายไปเท่านี้ ที่เหลือก็คือสินค้าเหลือ เราก็จะได้สินค้าคงเหลือปลายปี โดยคิดจาก อัตรากำไรขั้นต้นอ่ะ ถ้าเธออยากจะรู้ ว่าการคิดเปอร์เซ็นต์ของขาของขายไปแล้วอันนี้เป็นของขายถ้าเราจะเอาเปอร์เซ็นต์ของทุนมาใช้ ตะกี้เราคำนวณเปอร์เซ็นต์ของทุนได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เธอก็ดูในหนังสือของเธอหน้าหกสิบเจ็ด อันนี้เขาก็จะคิดเหมือนเดิมแต่เอาเปอร์เซ็นต์ของอะไรมาใช้ของทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุน เหมือนเดิมข้างบนเนี่ย สินค้าต้นปี หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บวกซื้อสุทธิ ก็คือแสนห้า สี่พันห้า หนึ่งห้าเป็นหนึ่งห้าสี่ห้าร้อยหักกับส่งคืน สามพันแปด เป็นแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยบวกกับสินค้าต้นเป็นสินค้าที่มี หักเหมือนเดิมเนี่ยนะขายหักรับคืนเป็นขายสุทธิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อยหักกำไรขั้นต้น แต่นี้มันไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ของขายมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนหมายความว่ายังไง ฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุน แสดงว่าทุนร้อยกำไรยี่สิบห้า ขายเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้า เธอรู้ขายใช่ไหมเธอจะเอาขายมาเทียบเธอเอาขายไว้ซ้ายมือขายร้อยยี่สิบห้า กำไรเท่าไหร่ยี่สิบห้าถ้าขายหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อยจะได้กำไรเท่าไหร่เธอก็เอายี่สิบห้าคูณหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อยหารด้วยร้อยยี่สิบห้า ตัวอย่างในหนังสือหน้าเท่าไหร่หกสิบเจ็ด เธอก็จะได้กำไรขั้นต้นเท่ากันสามแปดหนึ่งหกศูนย์ ก็จะได้เป็นลบกันเป็น ต้นทุนขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ เอาไปลบก็จะได้เป็นสินค้าคงเหลือปลายปี เพราะฉะนั้นเขาก็จะสรุปว่าไม่ว่าจะใช้เปอร์เซ็นต์ของทุนหรือเปอร์เซ็นต์ของขายไอ้สินค้าปลายปีมันก็จะทำไมกัน เท่ากัน อันนี้ครูเอาตัวอย่างเปอร์เซ็นต์ของขายมา เปอร์เซ็นต์ของทุนก็จะอยู่ในหนังสือเธอก็เข้าไปดูได้ ต่อไป อันนี้เป็น วิธีอะไรนะ ประมาณราคาขายปลีก เขาก็จะเอาราคาทุนกับราคาขายปลีกมาทำไมกัน เทียบกัน เธอก็จะต้องหาสินค้าที่มีไว้เพื่อขายในราคาทุน กับสินค้าที่มีไว้ขายในราคาขาย เธอก็เอาราคาทุนมาเทียบกับราคาขาย ก็จะรู้ว่าไอ้สินค้าเนี่ยราคาทุนมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขาย แล้วเธอรู้สินค้าคงเหลือในราคาขาย เธอก็เอาเปอร์เซ็นต์ของทุนนี้ทำไมเข้าไป คูณเข้าไป ก็จะรู้ว่าสินค้าคงเหลือปลายปีในราคาทุนเท่าไหร่ อ่ะ เธอก็ดูตัวอย่างของครูเนี้ย เขาบอกว่าสินค้าต้นปีราคาทุน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ราคาขาย อันนี้ เขากำหนดไว้ว่าเขาต้องขายเท่าไหร่ หมื่นห้าพัน ซื้อระหว่างปีแสน แปดพัน ยอดเนี้ยซื้อขายได้เท่าไหร่ แสนสี่ ต่อไปในระหว่างปีขายไปเก้าหมื่น เอาเราก็มาหาเนี่ยสินค้าที่มีไว้เพื่อขายก็คือสินค้าต้นปีกับซื้อบวกกันใช่ไหม ก็เอาต้นปีกับซื้อบวกกันก็จะเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายในราคาทุนนะ ต้นปีกับซื้อบวกกันเป็นสินค้าที่มีไว้เพื่อขายในราคาทุนแสนสองเก้าร้อย อันนี้สินค้าที่มีไว้ขายในราคาขายหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน เราก็จะมาเทียบว่าทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขาย ก็เอาทุนคูณร้อยหารขาย ราคาทุนก็คือแสนสองหมื่นเก้าร้อยคูณร้อยหารขายคือหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่นี้เขาบอกว่าขายไปเท่าไหร่ เก้าหมื่น สินค้าที่มีทั้งหมดเท่านี้ขายไปเก้าหมื่นก็จะเป็นสินค้าคงเหลือ หกหมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นเธอรู้ว่ามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทุน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เธอก็หกหมื่นห้าพันคูณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะรู้สินค้าคงเหลือในราคาทุนและเท่าไหร่ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย แต่นี้มาดูเขาบอกว่าในกรณีที่มันไม่ได้มีซื้ออย่างเดียว มันมีค่าขนเข้าส่งคืนส่วนลดรับ เธอก็ต้องหาสินค้าที่มีไว้เพื่อขายในราคาทุนโดยเอาพวกนี้ไปบวกบวกหักหัก ค่าขนเข้าทำให้ทุนเพิ่มใช่ไหม เธอก็ไปบวกส่งคืนส่วนลดรับทำให้ต้นทุนลด เธอก็ไปหักก็จะเป็นสินค้าคงเหลือในราคาทุน เสร็จแล้วในกรณีที่ขายเนี่ย มันมีรับคืนกับส่วนลดจ่ายเราจะหาเป็นขายสุทธิเพื่อเอามาหักให้รู้ว่าสินค้าคงเหลือปลายปีในราคาขายเท่าไหร่ เขาให้เอาแต่เฉพาะยอดรับคืนมาหักนะส่วนลดจ่ายไม่ต้อง เราก็มาดูตัวอย่างเนี้ย สินค้าคงเหลือต้นปีราคาทุน สองหมื่นห้าพัน ราคาขายเท่าไหร่ สามหมื่นสามพัน ซื้อระหว่างปีแสนสามห้า ขายได้เท่าไหร่แสนเก้าห้า มีค่าขนเข้า สี่พัน เธอก็ต้องเอาไปบวกเพราะทำให้ราคาทุนเราทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นส่งคืน ทำให้ทุนเราทำไม ลดใช่ไหมเธอก็เอาไปหักอันนี้ราคาทุนก็ไปหักราคาทุน ราคาขายก็ไปหักราคาขาย ส่วนลดรับก็จะให้ต้นทุนเราทำไมลงลดลงก็เอามาหัก เดี๋ยวเราก็จะได้สินค้า ที่มีไว้ขายในราคาทุนอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่มีไว้ขายในราคาขายเดี๋ยวก็มาเทียบกันว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วในระหว่างปีมีการขายเท่านี้ มีรับคืนเท่านี้เราก็จะหาว่าขายสุทธิ เอาสองตัวนี้มาลบกันนะตัวนี้ไม่เกี่ยวไม่ต้องเอามาใช้ ก็เอาไปลบกับสินค้าที่มี หักที่ขายไปก็จะเป็นสินค้าคงเหลือปลายปีในราคาขายเดี๋ยวเธอเอาเปอร์เซ็นต์ไปคูณเธอก็ดู นะ สินค้าต้นปีจุดให้มาราคาทุนราคาขายซื้อระหว่างปีราคาทุนราคาขายค่าขนเข้าเอามาบวกทำให้ต้นทุนทำไมขึ้นเพิ่มขึ้นส่งคืนเอามาหักเพราะทำให้ทุนทำไมลด อันนี้ราคาทุนก็หักทุนราคาขายก็หักขาย เสร็จแล้วก็ส่วนลดรับก็ทำให้ต้นทุนลดก็เอามาหัก เธอก็จะได้ว่าสินค้าที่มีไว้เพื่อขายในราคาทุน หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ราคาขาย สองแสนสองหมื่นหกพันสองร้อย เธอก็จะอยากจะรู้ว่าราคาทุนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขายเธอก็เอาสินค้าที่มีไว้ขายในราคาทุน หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คูณร้อยหารสินค้าที่มีไว้เพื่อขายในราคาขายนี้ ก็จะได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด เสร็จแล้วสินค้าที่มีทั้งหมดเท่านี้เธอขายไประหว่างปีเธอก็เอาขายกับรับคืนลบกันเป็นขายสุทธิ สินค้าที่มีลบกับที่ขายไปเป็นสินค้าคงเหลือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย อันนี้เป็นราคาขายเธออยากจะรู้ว่าราคาทุนเท่าไหร่ก็เอาเปอร์เซ็นต์ของทุนมาทำอะไรเข้าไป คูณเข้าไปก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด คูณสินค้าที่เหลือในราคาขาย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ก็จะได้เป็นสินค้าคงเหลือในราคาทุน ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก อ่ะ ก็จะจบในบทที่เท่าไหร่บทที่สาม มีปัญหาอะไรเธอก็ถามได้ ในช่องทางที่ติดต่อครูได้ใน ไลน์ กลุ่ม เพราะฉะนั้นครูก็จบแค่นี้บทที่สาม